สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายเหรียญทองนะคะ วันนี้เราจะพาน้องเหรียญทองนะคะ ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ
มาลูกมา
พาออกไปออกกำลังกายสักนิดนะคะ
ถอยลูกถอย
นี่มาแล้วนะคะ
ถอยลูกถอย
นี่วันนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ
ถอยลูกถอย
ไปรับชมนะคะ เมื่อกี้เราปล่อยน้องเหรียญทองกินหญ้าเติมพลังนะคะ
มาลูกมา
เดี๋ยวนี้เราจะลองมาให้น้องเหรียญทองยิงลูกโทษดูนะคะ นี่
อ่ายิงไปให้คุณแม่ด้วยลูก
อ่ะมา ปีด
เตะลูกเตะ เตะเอ
เอ้
้
ยเก่งจังเลย
ย
นะ สุดยอดเลยน้องเหรียญทองของเรานะคะ โอเค ครั้งแรกถือว่า สวยงาม ครั้งต่อไป
มา สองสองฮะลูกเอา
ลูกที่สอง
เอา
ตั้งหลักแต่ไกลเลยพ่อ มา โอเค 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 ลูกบอลก็จะไป มาหนึ่ง
มาลูกมา
สอง ปีด วิ่ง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 ตุ้ม
อาเตะ เอ้ย
โอ้โห สงสัยจะถนัดซ้ายนะคะ เหรียญทองของเรา รอบที่สองก็ถือว่า สวยงาม
มาลูกมามา มา ครับเรียกน้ำจิ้มนะครับหอมปากหอมคอเขาลูกเขา
เรียกน้ำจิ้มหอมปากหอมคอนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง
เอาลูกมา
โอ้โห ครั้งนี้ ครั้งนี้ไปวางลูกบอลสกไกลเลยนะคะ
มาลูกมา
ตั้งหลักตรงนู้นเลย ตั้งหลักตรงนู้นเลย นักกีฬา เข้าที่ ระวัง ไป
เตะเตะลูกเตะ
ปิด
เอ้ย
สงสัยจะถนัดซ้ายจริงๆนะคะเนี่ย เว้ย นี่เรานี่ก็ห่วงกินนะ อ่ะอีกรอบนึงเดี๋ยวจะปล่อยให้กินละ อีกรอบนึง อีกรอบนึงคนเก่ง
มาลูกมา
อืม
เอาเอาเอาโดดมาลูกมา
มา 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 เตรียมตัว ปิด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 
เรียนเตะ
วิ่ง
เตะ อ่า
โอ้ลูกนี้ตรงมากๆเลย
เอาเลย
โอเคนะคะ พอหอมปากหอมคอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ นี่ นั่นนั่นนั่น อ่ะอ่ะมีสะกิดเคลียร์สักหน่อยด้วย
มาลูกมา มาเรียนมา เตะ เตะเตะ เออเอาลูกเอาถอยเก็บมาเก็บเก็บเก็บลูกเก็บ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 เลย เออ
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องเหรียญทองเติมพลังอีกสักหน่อยนะคะ เพราะลูกบอลไปไกลมาก <laughs> ไม่ทนเก็บเลยจริงๆนะคะ สงสัยจะเหนื่อย ออกแรงเยอะใช่ไหมลูก ไม่เคยได้มายืดเส้นยืดสาย
เอาละ
ต้องออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวจะไม่แข็งแรงนะ ดูน้องเหรียญทองเล็มกินหญ้าเก่งมากๆเลย นี่ เตะบอลเหนื่อยนะคะ รู้ด้วยว่าของรางวัลจะอยู่ที่ไหนนะคะ ล้วงเองเลย จากที่เมื่อกี้เล็มหญ้าอยู่ดีๆนะ ได้กลิ่นหอมตุ๊ตุ๊กลิ่นหอมตุ๊ตุ๊ในกระเป๋าพ่อนะ ล้วงกินเองเลยนะนี่ ไปดูก่อนนะคะว่าเสบียงมีเยอะไหม เสบียงรางวัล ก็มีพอให้หนูได้กินอะนะ <laughs>
ตอนนี้เริ่มตะกะแล้วนะครับ
ไม่ต้องตะกะลูกอยู่คนเดียว เออช่างอร่อยจริงๆเลย เตะบอลไปสี่ห้าครั้ง กินหมดหนึ่งกระสอบ <laughs>
เหรียญมันร้ายนะครับเหรียญมันร้ายมันรู้ด้วยว่าต้องล้วงตรงไหน
ว้าได้ของแถม
เก็บมาลูกเก็บมาเก็บถอยลูกถอย มาลงมา
ปูนปูนปูน
เอาลงเอา
พัสดุมาส่งค่ะ
เอาลงเอา
นี่
เอา
พัสดุอะไรเนาะกล่องใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมา
ถอย มาลูกมามาถอย
เปิดกล่องพัสดุกันนะคะ นี
มาลูก่มา
บ๊ายบายไปรษณีย์
ไปสนีไปเลยฮะลูกเอา
ปูน
ถอยลูกถอย กล่องนี้มีอะไรเอ่ยแถมแทน เอาลูกเอา
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องพัสดุนะคะ ว่า
ครับ
แม่ Fc นะคะส่งอะไรนะคะมาให้ครอบครัวน้องเหรียญทองนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณป้าเจี๊ยบนั่นเองนะคะ
มาลูกมา ขอบคุณนะครับ มาลูกมามา
ส่ง
มาเหรียญมา
อะไรมาเนาะลังใหญ่ๆโตๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิด
มาเหรียญมา มาลูกมา
กล่องพร้อมกันกับพี่ๆทุกท่านนะคะอันนี้ควาญหน่อยก็ยังไม่ได้เปิดดูนะคะนี่จะมาเปิด
มาลูกมามา มาลูกมา
ครั้งแรกเลยนะคะ
มา
เหรียญทองมาลุ้นพร้อมกันลูกมา
นอนลงนอนนอนลงนอนลงเปิดกล่องเลยลูก
มาแล้ว
นอนลง
มาแล้วแล้ว
เก็บลง
จะเป็นของพ่อควานแม่ควานหรือว่าจะเป็นของน้องช้างนะคะ
เก็บลง เก็บลง นอนลง
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลย
นอนลง นอนลง นอนลง
โอ เคนะคะอ่าเดี๋ยวควานหน่อยขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะคะ
นอนลง นอนลง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
นอนลง
อะไรเนาะ
อะไรนะเหรียญทองจะได้อะไรเนาะ
อะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมีดจะบาดมือ
มาลูกฮะ มาลูกฮะ
เดี๋ยวแม่เปิดให้เดี๋ยวแม่เปิดให้ นี่จะเปิดกล่องกันแล้วนะคะ หอมหอมหอมแสดงว่าเป็นของน้องช้างแน่นอนเลยหอมขนาดนี้
มาลูกฮะ
โอ้
เอา
อะไรเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งแดงห้อง
มาลูกฮะ
ก็จะมีเป็น
เอา
วิตามินซีนะคะวิตามินซีสำหรับ
อ่าเหรียญ
น้องช้างนะคะแต่
มีรส
คนก็ทานได้มีรสองุ่นนะคะแล้วก็รสส้มนะคะส่งมาด้วยกัน
หอมหอมหอมเหรียญทองหอมแล้วเอาลูกเอา
เอออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหล่น
ปะลูกปะ
อย่าเพิ่ง
ปะลูกปะเอา
ไม่มีผลไม้บนในมันแก้ว
มันกินแล้ว
ก็จะมี
เอาลูกเอา
หกกระปุกด้วยกันนะคะหกกระปุกด้วยกันก็จะมีรสส้มนะคะรสส้มแบบนี้นะคะสามกระปุกนะคะ
เอา เอา
นี่แล้วก็รสองุ่นนะคะ
นอนลง
สามกระปุกนะคะ
นอนลง
ก็รวมกันเป็นหกกระปุกนะคะ
เออนอนลง
ก็อะไรอะไรเนาะ
เอาลงเอา นอนลง
โอ้ อะไรนี่
เอาลงเอานอนลงจับลง
มะหอม
จับลง
เอา
นอนลง
เขาเรียกว่า
เดี๋ยวลงขา ขา
ของกินถิ่นภาคใต้
เออหาลงมา
อ่าลูกอินทผลัมหรือเปล่าใช่ไหมพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ลูกอินทผลัมนะคะ
เอา
อืม
ไว้ในห้องอย่าดื้อ
นี่นะคะเดี๋ยวลองให้น้องเหรียญทองชิมดูก่อน
เออใช่ใช่ใช่
เอาลงมา
รสองุ่นสีกันแล้ว รสสีส้มปู
นั่งตรงนั้นนะนั่งตรงนั้นลูก
เอาลงมา
นั่งตรงนั้นก็ได้ครับ
โอ้ย
อันนี้นะคะลูกอินทผลัมนะคะนี่เดี๋ยวเราจะลองให้น้องเหรียญทองชิมกินไหมลูก
อ่ะ
กินไหม
กินไหมลูก
กินไหม โอ้ กินนะคะอร่อย
อร่อยอร่อยอ่า
ส่งด้วยกันมาอันนี้อะไรเนาะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อินทผลัมนะคะ
ผาลำ
อ่า
เฮ้ยมาดูอีผาลำแล้วผาลำ
<laughs> เสียงลูกชายนะคะอยู่ด้านหลัง
เอาลงเอา
เอออันนี้ก็ถุงที่สองนะค
นอนลง
เอ
ะ
เสียบลงดิดิ
อใช่
เออ
อันนี้อันนี้เหมือนไม่ใช่อินทผลัมนะคะเดี๋ยวลองแกะดูก่อน
เสียบลง อ้าวสวัสดีแล้วแม่เร็วๆ
เฮ้ยมาดูอีผาลำแล้ว
เร็ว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  อ๋ออันนี้
สองตัวนะ
อ่ะ
ขนม
มีปลามีปลา
อะไรนะกะหรี่ปั๊บนะคะอันนี้กะหรี่ปั๊บ
เอาเลย
ห่อหนึ่งนะค
นี่ไงขนมมัน
กินไหมลูก
ะ
หนึ่งสองมีสามเลยมีสองตัว
อันนี้ก็จะเป็นอ๋อวิตามินซีสำหรับน้องช้างนะคะ
เอา
โอ้เขาซื้อมาแจกให้น้องช้างกิน
เอาลงเอา
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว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 
น้องน้องโก้ไปเล่นกับน้องแล้วไปเล่นกับน้องสิน้องร้องไห้แล้วลูก
โอ้ยเจมไปเล่นกับน้อง
โอ
น้องโก้ไปด้วยไปด้วยน้อ้งโก้ไปด้วย
นี่นะคะวิตามินซีสำหรับน้องช้างนะส่งมาให้กัน หกกล่องเลยนะคะหกกล่องหกกระปุกเลยนะคะ
หกกระปุก อ่า
หนึ่งกล่องก็มีร้อยเม็ดนะคะมาให้น้องช้างก็จะได้ให้น้องเหรียญทองกับน้องถุงเงินทานแล้วกันนะคะ
เอาลงเอา เอา
อ่ะ เด็กๆชอบกินนี้นะคะ อันนี้รสส้มเดี๋ยวเราจะลองแกะให้น้องเหรียญทองทานดูเลยนะคะ
เอาลงเอา
เฮ้ยเด็กกินได้ไหม เด็กกินได้ได้ไหม
เอา ลุก
แม่
นอนลง
เด็กเด็กกินได้ไหมแม่
นอนลง
โอ
เจ็บลง
แม่
้แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ
นอนลง
แม่
เจ็บลง
นี่นะคะเราจะเปิดเลย ว่า โอ
เอาลงเอา
้ เม็ดแบบนี้เหรียญทองชอบนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อนนี่อุ้ยร่วง
เอาลงเอา
นี่นะคะ
รอกินนะครับหอม
อ่าหอมหอมหอม
เอาลงเอา
โอ้ย
เอาลงเอา
ครั้งเดียวหมดเลย
นอนลงเจ็บลง
เก่งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้ทานวันหลังด้วย
เอาลงเอา
โอเคนะคะก็จะมีเป็นวิตามินซีแล้วก็
อ่าเหรียญทองขอบคุณครับนายนกเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีทั้งของน้องช้างแล้วก็ของแม่ควานพ่อควานนะคะ
ครับ ครับเถีย ครับ
ต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณป้าเจี๊ยบมากๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่
อ่า
ฝากของดีๆทั้งนั้นเลยมาให้แม่ควานพ่อควานแล้วก็น้องน้องช้างนะคะกับขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เอาลุกขึ้นลุก ครับสวัสดีครับย่อขาสวยๆสวัสดีครับพุทธสูง ครับ อ่าสวัสดี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
กระดิ่งด้วยนะครับ
นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเหรียญทองบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ อ่า